ร้อนมากพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเที่ยงนะคะเพื่อนๆ ไปเข้าบ้านกันก่อนพี่น้องไปทำธุระแป๊บนึงเดี๋ยวออกมาใหม่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ในขณะนี้เวลาเที่ยงนะคะร้อนอย่างมหาศาลเลยเพื่อนๆเอ้ย ยายหนูน้อยก็ปล่อยปล่อยแพ้ไว้ละ ยังบ่ทันได้อัน เดี๋ยวค่อยจะออกมาใหม่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ร้อนนะคะ บรรยากาศภาคเที่ยงร้อนหลาย ขอใส่แว่นตาแป๊บนะ ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆสายตาแพ้แสงจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไปเขาอะ เมื่อบ้านจะเข้าก่อน ก็ถึงมาใหม่วันนี้บรรยากาศ มีขี้เมฆเป็นส่วนมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศคล้ายๆเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ คงบ่ตกคงแล้วก็ได้ สั่นขาสะดุ้ง โอ้นกเยอะเลย นกเยอะมาก อะไรป้าจัน ได้เยอะหรือเปล่า ฮะ ได้ปลาหาตัว เสียไปอันเสียเงินออมก็ยังสิออกมาไหม เสีย เบรก เบาเบาเบา เออ ปลานกเต็มน้ำเลย ได้ปลาห้าตัว
ปลาอะไรจ๊ะ
ปลานิล
ปลานิลโอ้เหรอ
ไปกันต่อ สอดไปยังไงวะ มาจ้าเพื่อนๆ มานี่ยายน้อยก็ออกมาสายๆแน่จักน้อยนะคะเพื่อนๆจ้านี่ก็ได้ เพิ่งจะได้ออกมาจ้าเพื่อนๆ นี่ ที่เก่าที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะว่าขามันพอกระเทิน จะไปน้ำลึกก็ก็สู้เขาไม่ไหวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายายน้อยขากระเทิน เฮ็ดสะดุ้งเอาแค่กำลังเจ้าของนี่ละหากินเลาะๆตื้นๆนี่ไปก่อนพี่น้องจ้า เพราะว่าแถวนี้ ก็หนาน้ำกว้างอยู่นะคะเพื่อนๆ ปลามันลงก็คงจะลงไปแถวๆนี้ละ แต่ว่าบ่รู้มันจะขึ้นมาบ่มันก็คงจะเวียนว่ายอยู่แถวๆนี้ละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบริเวณนี้หนาน้ำมันก็กว้างอยู่นะคะ มื้อนี้เพื่อนร่วมสนามกะมีหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่ากระจัดกระจายกันเหมือนเดิมละจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าพูดอยู่ไกลมากแต่ละแต่ละแต่ละหลังก็ได้ บริเวณนี้ยายน้อยก็อยู่ผู้เดียวละวันนี้ ที่เดิมนี่แหละ ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะคะวันนี้ก็ได้เพิ่งจะมาได้แล้วแต้มหนึ่งประมาณโลครึ่งน่าจะได้ประมาณนั้น ลองเบิ่งอีกจะขาวสองขาวก่อนพี่น้องแล้วจะขึ้นไปทำธุระ ถ้าบ่ถือจังไดกะเดี๋ยวจะย้ายฐานไปหาจับจองพื้นที่ไว้ก่อนแล้วก็จะถอดเอาแต่เรือไปจ้า
เหยียบแม่นเขาฟังบ่ทันเด้อเพื่อนๆเลย ดูละ ตาย คลื่นปานทะเล พายุ แต่ว่าไปตกอยู่ใดบุฝนก็ได้ เหยียบแม่นบ่ทัน เข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ